สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับเกษตรหมุ่นอุ้ยปุ้ย มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเจาะบาดาล สำหรับทำการเกษตร อ้าวไปชมกันเลยมื้อนี้ ชมไปพร้อมๆกันนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งนกเพิ่นเออเพิ่นกางปีกแล้วครับกางปีกแล้ว พวนไงกุ๊กทีบเลย ถัดมาครับมาเป็นเพิ่นใส่ ปลอกกันเศษหินล่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณสิบเมตร สิบเมตรแล้วเราพ้อขี้ตมขึ้นมาพ้อน้ำแล้วใกล้สิพ้อน้ำแล้ว เพิ่นว่านะครับช่างเพิ่น เอ้า
เริ่มเห็นน้ำ
ติดตามกันไป ครับ
เริ่มพ้อน้ำแล้ว
นี่ขี้ตมขึ้นมาแล้วพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับลุ้นไปนำกัน ว่ามันสิได้น้ำลึกส่ำใดตอนนี้อยู่ประมาณ
โอ้น้ำ น้ำขึ้นแล้ว
สิบสองเมตร สิบสองเมตรครับ พี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งไป เอาพ้อน้ำแล้วครับพี่น้องพ้อน้ำแล้วอยู่สิบสองเมตร อีหลีวังหัน เพิ่นว่าสิบสองเมตร เอาพ้อแล้วน้ำแล้วครับน้ำผิวดิน เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่กันสุดแล้วพ้อชั้นหินแล้ว คั่วบ่ขึ้นพี่น้อง คั่วบ่ขึ้นแล้ว น้ำแถวนี้เพิ่นว่าน้ำเป็นน้ำชั้นหิน อืมก็เครื่องลมเพิ่นก็แรงดีครับ ราคาเพิ่นว่าบ่แพง พี่น้อง อันถอนเสียมขึ้นเพิ่นว่าเอาแป๊บขึ้น เพิ่นสิมาใส่ หัวใหม่เนาะเพิ่นหัวกระแทกค่านี่เพิ่นสิใส่กันทรุดลงไปก่อนเพิ่นว่า ทำการถอดแล้วครับ นี่ใส่กันทรุดลงไปนะครับท่อขนาดห้านิ้ว เพิ่นใส่ลงไปสองท่อน ท่อนละสี่เมตร ตามมาตรฐานเพิ่น แปดเมตร ทีนี้มันพ้อหินตื้นเนาะพี่น้อง อ้าวลุ้นไปนำกันครับว่าสิได้น้ำจักเมตร อีกท่อนหนึ่งเพิ่นกำลังสิใส่ลงไปครับ ทากาวก่อนเพิ่นว่า เอ้า ใส่เรียบร้อยแล้ว งานนี้กำลังขันน็อตแท่นวางลงไป เอาพี่น้องเพิ่นสิเป่าขึ้นมาเบิ่งนะครับ ว่าสิมีน้ำอยู่บ่นี่ น้ำผิวดินเอ้อ น้ำแตกขึ้นมาแล้วครับ น้ำแตกขึ้นมาแล้วพี่น้อง เออเออ น้ำขึ้นอีหลีแล้วครับ น้ำขึ้นอีหลี เป็นน้ำผิวดินเนาะ น้ำผิวดิน อย่าเพิ่งดีใจไปเพิ่นว่า <laughs> เอาสำหรับช่องใหม่ก็ฝากแหน่เด้อ เกษตรหมุ่นอุ้ยปุ้ยมื้อนี้ หมุ่นอีหลีล่ะพี่น้อง โอ้ย จั่งใดไหนล่ะครับ หน้าแล้ง หัดทำการเกษตรใหม่ คลิปเป็นคลิปแรกแหกหมาน พี่น้องฝากติดตามแหน่เด้อ ครับ อ่า ลุ้นกันยาวๆไป แตกขึ้นมาแล้ว น้ำแตกขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอาลุ้นไปนำไป ไปครับไป ขณะนี้ได้พ้อชั้นขี้หินแล้ว ดังตึ้มตึ้มตึ้มแล้ว เป็นหัวกระแทกมันใส่ลงไปนะครับ เอาลุ้นไปลุ้นไปพี่น้อง สิได้น้ำหดหญ้าให้งัวเราบ่ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้อง หน้าแล้งหน้าแห้งหลาย มันการทำการเกษตร นี่ครับพ้อชั้นหินแล้วผ่านไปสิบสองเมตร สิบห้าเมตร ประมาณสิบห้าเมตรตอนนี้ อยู่ชั้นหิน อ้าวลุ้นกันไปลุ้นกันไป เศษหินนะครับ เศษหินไงคุกเขียบเลย อ้าว เบิ่งกันไปพี่น้อง เริ่มขึ้นมาแล้วครับ เริ่มมี ผ่านชั้นขี้หินไปแล้ว
ก่อน
หินเป็นซุ่มๆขึ้นมาแล้วเพิ่นว่า อ้าว เบิ่งนะครับ เบิ่งไป เพิ่นว่า ใกล้สิพ้อน้ำแล้วเพิ่นว่า ทรงคือแล้วเพิ่นว่า ทรงคือเป็นตาพ้อน้ำแล้ว เอาพี่น้องครับ น้ำสิบแปดเมตรครับ น้ำแตกขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ น้ำแปลว่าน้ำดี เอาเบิ่งกันยาวไปครับ ยาวไปยาวไปพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคน นี่อยู่กับเกษตรหมุ่นอุ้ยปุ้ย อันนี้ได้ หลายเมตรแล้วเพิ่นว่า โอ้ น้ำแตกก็ขึ้นเลยโอ้ย
น้ำแห้งหลาย
น้ำขึ้นแล้วครับ น้ำขึ้นแล้ว
สามสิบเมตร สามสิบ
ขณะนี้ได้ประมาณสามสิบห้าเมตรบ่เพิ่นว่า
ประมาณสามสิบห้า สี่เมตร
เอารุ่นต่อไปครับ รุ่นต่อไป สำหรับทำการเกษตร น้ำเราต้องเป็นหัวใจหลักของเพิ่นนะครับ น้ำต้องดี ผมว่าสิเอา ซัมเมอร์มาลง ใส่ซัมเมอร์แผงโซลาร์เซลล์เนาะ ในคลิปหน้าพู้นละ เดี๋ยวให้เพิ่นเจาะน้ำบาดาลแล้วก่อน <laughs> เอาเบิ่งกันไปพี่น้อง เอ้า น้ำแห้งหลายลุกหนีกันบ่ทัน
โอ้แรงขนาดน้ำแห้ง
โอ้ย แตกใส่ตาแล้วครับ
ลูกนี้เกือบบ่ทัน
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ ต้องลาผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ